นอนกันบายจ้ะ เอ้ย เจ้าเปิดกับหนูตุน เออ ดูนอนกันจ้ะใครคุณชายสลิดกับแม่สามสี เอ้ย ไปคิดได้ก็นอนบายด้วงก็บาย นอนเลยลูกไม่เป็นไร นอนกันให้บายบนฟูกเดี๋ยวแม่นอนที่พื้นเองค่ะ เฮ้อ เหนื่อยกับไอ ไม่เปิดอะ ตุนตุน ตุนตุน ไอ้ตุนตุนนี่ ไอ้ขี้ใต้นอนบายกว่าเพื่อนแล้วไม่สนใจอะไรแล้วหลับแล้วมัน เอาฟูกมานอนแล้วก็พับให้มันเล็กๆอย่างเงี้ยมันจะได้ กะว่าอย่าให้แมวขึ้นมาเฮ้ยมันก็เป็นไปไม่ได้ เอาใหม่ด้วง มูลี่ทำไมมูลี่ฮะ มาด้อมด้อมมองมองทำไมมูลี่ เจ้าเปิดเด็กวัดค่ะ จากวัดนางแก้ว เออ ดูมัน ไอ้นุ่นก็ไม่สูงกว่าตัวเล็กนะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว จะได้นอนไหมแม่มัน เดี๋ยว เอา แม่มันจะได้นอนไหมเนี่ย แม่สามสี เดี๋ยวนี้แม่สามสีเขาร่าเริงค่ะ เอาไอ้เปิดเอา สลิดครับลูก แก้วน้ำแม่มัน ออกมายังไม่ถึงที่เลย โอ้ย เตรียมอาหารแม่เขาแล้วเนี่ย หัวเช้า